สบายดีทุกคน สบายดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ มาในมื้อนี้เป็นคลิปที่ 2 คือดังที่เว้าไปในคลิปมื้อเช้านี้เนาะ ตอนนี้ความเย็นเข้ามาแล้ว คาดว่านับแต่แลงนี้เป็นต้นไป ก็คือฤดูหนาวเข้าสู่ภาคเหนือของลาวอย่างเต็มที่แล้ว มาลุ้นกันว่าปีนี้หลวงพระบางจะหนาวจักองศาเนาะ ปกตินี่อยู่ทางลาวนี่ อยู่หลวงพระบางนี่ หนาวสุดจะมีความเย็นที่วัดแทกได้ก็สิประมาณ 15 องศาเนาะ 15 หา 20 องศาเท่านั้น แต่ว่ามีแขวงที่หนาวที่สุดในลาวเนาะ มีบางปีก็ลบ 2 ลบ 3 องศา ก็คือทางหัวพัน ผงสาลี ผงสาลีนี่ชายแดนจีน หัวพันและเชียงขวางนี่ก็คืออยู่ชายแดนของเวียดนาม ถ้าปีใดบ่ติดลบ ก็จะอยู่ในระหว่าง 4 หา 6 องศา ซึ่งบ่มีหิมะตก แต่ว่าเป็นน้ำแข็งน้ำก้ามหั้นนะ เกาะตามใบไม้ และเฮ็ดให้เลือดของสัตว์ โดยเฉพาะคืองัวควายนี่ ตายตลอด เลือดก้ามเลือดแข็งตาย มีเห็นทุกๆปีเนาะ แต่ว่าอยู่สถานที่ของเจบ่าวลาวอยู่ บ่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนาะ บ่มีเลยเนาะ แล้วมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเด้อ มื้อ 13 ค่ำ ซึ่งเป็นมื้ออยู่ทางนครหลวงพระบางนี่ หมดทุกหลังคาเฮือน หมดทุกวัด จะพากันไต้โคมไฟประดับประดาเนาะ แล้วมื้อแลงนี่แหละ คนทั่วฟ้าเมืองลาว จะพากันหลั่งไหลไปถ่ายคลิปถ่ายรูปอยู่ที่วัดเนาะ วัดมีฮอด 37 วัดภายในเมืองเดียวนี้ ไผจะไปวัดใดก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่มีความสวยงาม ไผอยู่มอวัดใดใกล้วัดใดก็ไปวัดนั้น เดี๋ยวเจบ่าวลาวก็มื้อแลงนี้จะไปเก็บภาพบรรยากาศว่าเทศกาลแห่งโคมไฟมันเป็นแนวใด จะมีความสวยงามคือแนวใด เดี๋ยวติดตามเจบ่าวลาวมื้อแลงนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวไปชมเนาะ แต่ว่าเอามาเกี่ยวกับเรื่องราวคลิปของพวกเฮามื้อนี้เนาะ เกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว ดังที่พวกเฮาฮู้จักกันดีว่ามื้อคืนนี้ช่วงอุ๋งอิ๋งแสดงคอนเสิร์ต มีชายคนหนึ่งกินเหล้าดื่มสิ่งมึนเมา แล้วไปเพื่อจะไปหวังจับมือถือแขนแล้วจะไปให้มาลัยติบมือกับอุ๋งอิ๋ง และลาวก็ได้ให้แล้วเนาะ เอาเงินให้ติบมือให้อุ๋งอิ๋งแล้ว แต่ด้วยความว่าลาวมึนเมา ฤทธิ์เหล้าเข้าปาก การที่จับมือถือแขน จับคอยก็จะเป็นหนักเนาะ คนบ่เมานี่จับนี่แฮงส่ำกันเด้ แต่คนเมานี่เวลาจับนี่แฮงกว่าคนที่บ่เมาอีกตื่ม จึงเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋ง อันน่ะ อีหยังก็เกือบหัวทิ่มลงเวที ยังไคว่าทางเทิงเวทีมีบอดี้การ์ดผู้ที่สำคัญ ดังที่พวกเฮาเคยฮู้เคยเห็นมาก่อนแล้ว หมอนอิง หมอนอิงนี่มือไวแน่ จับปั๊บดึงคืนเลย พ่อยุทธก็อยู่หั่นก้มมาใส่ ยายเวอร์อีกตื่มคนหนึ่งเนาะ ก็พากันก้มมาใส่ พากันแนมเบิ่งอยู่เนาะ ที่ผ่านมานี่ข้อยนี่บ่ฮู้ได๋ ก็ฮู้แต่ว่าบอดี้การ์ดของอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ มีเพียงแต่อยู่เทิงเวทีเท่านั้น และข้อยมาฮู้ว่าอยู่ทางลุ่มเวที อยู่ข้างล่างเวที ก็มีบอดี้การ์ดเนาะ ที่เป็นยูทูบเบอร์ เป็นร้อยเป็นพันคนที่อยู่ในหั่นน่ะ ที่เจบ่าวลาวเคยเห็นเฮ็ดคลิปแล้วว่า แต่ละมื้อช่วงอุ๋งอิ๋งออกมานี่จะมีกล้องเป็นร้อยเป็นพันหน่วยที่มาคอยถ่าย กลุ่มคนเหล่านั้นแหละ คือบอดี้การ์ดที่สำคัญ นอกจากจับมือถือมาถ่ายคลิปแล้ว เป็นยูทูบเบอร์แล้ว หน้าที่อันที่ 2 คือปกป้อง ดูแล สอดส่องคนที่บ่หวังดีที่จะเข้าใกล้อุ๋งอิ๋ง แล้วจะมาดึงจะมาทำร้ายน้อง แล้วก็เป็นกลุ่มคนเหล่านี้แหละคือบอดี้การ์ด สมพอแหละคลิปเมื่อคืนนี้ที่อุ๋งอิ๋งถูกดึงหั่นน่ะเนาะ เพียงแต่ดึงมืออุ๋งอิ๋งยึกบาดเดียวน่ะ อุ๋งอิ๋งโตกระตุกหน่อยเดียวสิ เห็นมีคนล็อกคอ ล็อกคอชายคนนั้นออกจากสถานที่นั้นฮีบด่วน แล้วมือของลาวก็จับกล้องอยู่ สรุปลาวเป็นยูทูบเบอร์ แต่ว่าในตำแหน่งหนึ่งก็คือบอดี้การ์ดที่คอยมาคุ้มกัน ที่คอยมาดูแลหน้าเวทีให้เป็นระเบียบเรียบฮ้อย นี่ขอชมเชย ขอชมเชย และสิมาอ่านคอมเมนต์เบิ่ง เจบ่าวลาวฮู้ได้จั่งใด คือมีคนมาคอมเมนต์อยู่ในคลิปมื้อเช้านี้ของเจบ่าวลาว บอกว่าเป็นบ้านฮัก นี่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิอ่านได้หรือบ่ น่าจะอ่านออกชื่อบ้านฮักได้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่น่าชมเชยเนาะ ที่เขาเจ้าเสียสละเวลา นอกจากตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว อีกหน้าที่หนึ่งคือปกปักรักษาความเป็นระเบียบเรียบฮ้อย ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมา สังเกตเบิ่งตอนน้องอุ๋งอิ๋งบ่ออกมา ทุกคนก็อยู่ห่างจากเวที อันนี้คือเรื่องแปลกใจ น่าจะมีความเป็นจริง บ่ซั้นคนจะบ่เว้า เห็นบ่ คอมเมนต์อยู่นี่หลาย โอ้ เกือบเป็น 10 คอมเมนต์ที่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเป็นบ้านฮักหลังนี้หลังนี้ ที่ผลัดเปลี่ยนกันมาเนาะ เพราะว่าบ้านฮักหลังนี้ก็ค่อนข้างเป็นบ้านฮักหลังใหญ่ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงการได้บ่กี่เท่าใดเดือน บ้านฮักหลังนี้ก็เกิดขึ้น เพราะเจบ่าวลาวก็ฮู้ดี เพราะติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว จะฮู้ดีบ้านฮักตัวนี้เนาะ เฮ็ดมาตลอดเนาะ เด้อ สิอ่านให้เบิ่งเนาะนี่ สิอ่านให้เบิ่งเนาะ เขาเจ้าว่า ดีใจที่ยูทูบเบอร์แต่ละช่องคอยระมัดระวังให้น้อง อันนี้คอมเมนต์หนึ่งเนาะ แล้วมื้อนี้มาตัดมานี่คอมเมนต์ตัวนี้เนาะ เขาบอกว่าทีมงาน ขอเอ่ยชื่อเนาะ มันเป็นเรื่องดี เรื่องที่น่าชมเชยสนับสนุนกันเนาะ ทีมงานฟ้าใสประกบตลอด รอดยาก แม่นละอันนี้ อันนี้คำเห็นที่ 1 เนาะ มาคำเห็นที่ 2 ก็คือ พ่อฮักทั้งนั้นข้างล่างว่าซั่นเด้ ถึงว่าดึงไปเฮ็ดไปก็บ่รอดแน่นอนว่าซั่นเนาะ แล้วมาอีกคอมเมนต์ตัวนี้เนาะ ขออ่านเนาะ บ้านฮักฟ้าใส ทีมนี้คือทีมมังสโลปิงปิง ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเนาะ เป็นชื่อที่น้องอุ๋งอิ๋งตั้งให้ช่วงน้องแสดง ทีมนี้จะเข้าไปเป็นบอดี้การ์ดหน้าเวทีให้ประจำ ไผประสงค์บ่ดีต่อน้อง ถือว่ารอดยาก เห็นบ่ อันนี้ชมเชย ชมเชย ชมเชย ชมเชยทีมบ้านฮักตัวนี้เนาะ แน่ มาคอมเมนต์ตัวนี้ตื่มเนาะ เป็นทีมบ้านฮักฟ้าใสที่ล็อกคอออกมา ต้องขอบคุณทีมพ่อฮักภาคสนามของบ้านฮักฟ้าใส นี่เห็นบ่ คอมเมนต์นี้ก็คอมเมนต์ชมเชยเนาะ ชมเชย แล้วคอมเมนต์ว่าครูหมอนอิง นี่ล่ะที่จะปกป้องน้องตลอด ถ้ามีเรื่อง <coughs> ใดทั้งพ่อยุทธและยายเวอร์ช่วยกันเนาะ อันนี้ยกมาให้คำเห็นคร่าวๆ เนาะ เป็นคอมเมนต์คร่าวๆ นอกจากจะเป็นบอดี้การ์ดอยู่เทิงเวทีแล้ว สำคัญคือต้องลุ่มเวที ที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมา เฮาเห็นเหตุการณ์แบบดึงลักษณะนี้ตลอดเนาะ ตอนดึงครั้งสองครั้งนี่ก็ยังบ่ทันมีบอดี้การ์ดทางบนเวทีเด้ ต้องอาศัย FC หั่นช่วยกันกันแน่ บางครั้งเขาก็บ่กัน ต้องอาศัยบอดี้การ์ดอยู่ทางเวทีพากันลากกันดึง แล้วก็พากันตำหนิติเตือนผู้ที่มาก่อเหตุ หลังเกิดเหตุที่ครั้งสองครั้งสามไปก็เริ่มมีนะ สมพอแหละ ข้อยก็เอะใจอยู่ว่าเป็นหยังจั่งว่าเกิดเหตุช่วงหลังๆ นี่จะมีคนเข้าชาร์จตลอด ดึงเข้ามาให้ท่วงทันตลอด ก็คือมีทีมบอดี้การ์ดมาจากบ้านฮักตัวนี้เนาะ คือขอเอ่ยชื่อคือบ้านฮักฟ้าใส บ้านฮักหลังใหญ่ บ่ว่าจะไปแสดงอยู่แขวงใด อยู่จังหวัดใด ก็จะมีกลุ่มบ้านฮักนี่ เพราะว่าบ้านฮักมันบ่จำเป็นต้องกลุ่มเดียว บ่จำเป็นต้องอยู่แขวงเดียว จังหวัดเดียวกันเด้ อยู่หลายจังหวัดแล้วเข้ามาร่วมเป็นกลุ่มบ้านฮัก ฉะนั้นแล้วเขามีเครือข่ายของเขาทุกจังหวัด อุ๋งอิ๋งไปอยู่จังหวัดใด ผู้ที่อยู่จังหวัดนั้นที่เป็นเครือข่ายของบ้านฮักนี่ก็จะเข้าไปอยู่ทางหน้าเวที ทั้งถ่ายคลิป ทั้งดูแลสอดส่อง อันนี้ขอชมเชยนับถือเนาะ คลิปนี้ถ้าผู้ใดเห็นว่ามีเหตุและผล ไผเห็นว่าคลิปนี้ดีนะ ก็ขอให้ทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนี่ย เพื่อจะบ่พลาดในไป ไผมีคำเห็นหยังขอให้ส่งมาคอมเมนต์ให้หลายๆ เนาะ เฮาจะมาโอ้มาลมกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะ เจอกันคลิปมื้อแลง สบายดี